สวัสดีครับพบกับพวกเราบอยป๋อมแป๋ม Family นะครับวันนี้พวกเราก็มาแนะนำนะครับที่พักเปิดใหม่พัทยาชื่อโรงแรมว่า
Best Western นะคะ Premier พัทยานะคะ
ครับก็คือเพิ่งเปิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเลยนะ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเพิ่งเปิดวันที่ 7 มิถุนายนนี้เองนะครับพวกเราก็เลยมาลองรีวิวแนะนำที่พักนี้แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องพักที่เรานอนกันนะครับชื่อว่า Executive ก็คือราคา 2,990 บาทเองเป็นโปรโมชั่นปกติใน Agoda 4,200 นะ
แต่ว่าตอนนี้มันมีโปรโมชั่นอยู่นะคะก็ลองกดเข้ามาดูแล้วกันว่าโปรโมชั่นแต่ละรอบอาจจะไม่เหมือนกันนะคะแต่รอบนี้ป๊อปอายได้ในราคามาอยู่ที่ประมาณ
2,990 บาท
2,990 ก็ถือว่าคุ้มมากที่ป๋อมมาถึงปุ๊บเขาก็มี welcome drink ให้
ใช่เป็นค็อกเทลแบบม็อกเทลก็มีแต่แก้วใหญ่มาก
ใช่ใช่ใช่ก็คือแบบไม่ใช่แก้วนิดๆอะไรอย่างเงี้ยลองดูค่ะ
สระว่ายน้ำก็สวย
ใช่
แล้วก็ที่พักนี้ติดทะเลอีกด้วยเดี๋ยวเราไปดูห้องกันเลยไปดูกันเลย
ใช่ นี่เราก็มาถึงห้องนอนแล้วนะคะอันนี้ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะแล้วก็ห้องอาบน้ำจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วต่อไปเราไปทางไหนกันดี ไปดูเตียงไหม ไปดูเตียงแล้ว อันนี้ก็จะเป็นโซนกระจกนะคะแล้วก็อ่างล้างหน้า
เปิดมาก็จะเจอโซนนี้ก่อนนะ
ใช่แล้ว แล้วก็ตรงไหนคะ
อ๋อมาดูเตียงน้องไปรีวิวเร็ว
เตียงตรงนี้จะเป็นอะไรนะเตียงนิ่มไหม นิ่มมากไหม มากเลยใช่ไหมคะ
นิ่มมากเลยหลับสบายไหมครับ
สบายไหมลูก
ครับคือห้องนี้เป็นห้อง Executive นะครับที่เราบอกก็คือ ด้านนอกจะมีอ่างแบบนี้ แล้วก็เห็นวิวทะเลด้านนอกด้วยนะครับ แต่อันนี้เราอยู่ชั้น 4 มันติดต้นไม้นะป๋อมนะ
ใช่ บอกว่าถ้าแบบได้ชั้นสูงกว่านี้อาจจะดี
ใช่ถ้าชั้นสูงกว่านี้ก็คงมองวิวทะเลไปเลยฟินๆนะครับ ก็ในห้องก็ประมาณนี้เนาะทุกคนนะ
ใช่ค่ะ อ๋อแล้วเดี๋ยวตรงนี้นะคะมันก็จะสามารถเดินไปตรงชายหาดได้ก็คือเห็นสะพานนี้ไหม เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้กัน
นี่ โรงแรมนี้ก็ติดหาด กับเล่นน้ำทะเลได้เลยนะครับ ก็แค่เดินข้ามสะพานตรงนี้ไปก็เป็นทะเลแล้วนะป๋อมเนาะ
ใช่ไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูชายหาดกันดีกว่า เดี๋ยวไปดูชายหาดกันดีกว่าค่ะไป
ใครจะเล่นทะเลครับ
ใครเล่นทะเลคะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปนำไปเลย
เรากำลังจะพาเดินไปที่ทะเลกันนะคะที่เราบอกว่ามันจะเป็นทางเดินไปก็จะเป็นแบบนี้เลย
ชิลๆเนาะ
ใช่แล้ว
นี่ไงทางเดินไปหาดน้องไปไปเล่นน้ำเร็ว นี่ไงเดินมาถึงทะเลแล้ว ไม่ไกลนะ ก็คือติดทะเลเลย
ใช่
คือแบบดีนะ เพราะว่ามันติดทะเลเลย แล้วก็เดินมาแค่ข้ามสะพานเมื่อกี้มาก็ถึงทะเลเลย
ใช่ค่ะ แล้วออกมาจากหาดก็แบบไม่ค่อยมีคนดีเนาะไอเนาะ
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวที่พักที่โรงแรม Best Western Premier Bayphere
จริงๆแค่ search ว่า Best Western pattaya ก็น่าจะขึ้นแล้วแหละเนาะ
ครับ
อ่ะ
ก็โอเคนะโดยรวมก็โรงแรมนี้ก็ดี เพราะว่าติดทะเลเลยนะทุกคนแล้วก็
ใช่ค่ะ
คือที่พักก็ใหม่เพราะว่าโรงแรมเพิ่งเปิดเมื่อเดือนที่แล้วเองเอ้ยเพิ่งเปิด
อืม ไม่กี่วันเนี้ย
เพิ่งเปิดเมื่อ 7 มิถุนายนนี้เองนะครับอาทิตย์ที่แล้วเอง
เออพอดี ใช่ค่ะ ก็เลยลองมาดูเนาะแล้วก็จะได้มาแนะนำเพื่อนๆด้วยว่ามันเป็นยังไงอ่ะ
ใช่ ก็คือใหม่ดีสะอาดติดทะเล โอเคแล้วก็ที่พักก็เห็นวิวทะเลด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ดีเลยโอเค
ใช่แล้ว
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ channel พวกเรา Popeye Pompam Family นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
ไหนอะบ๊ายบายก่อน
บาย
บาย ชอบไหมครับ
ขอบคุณ
ชอบไหมครับโรงแรมนี้
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับทุกคน
ครับ see you.